เมื่อเร็วๆนี้ ธนาคารกสิกรไทยได้จัดงานเสวนา The Wisdom Wealth Avenue ทิศทางเศรษฐกิจไทยก้าวอย่างไรในอนาคต ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสิทธิประโยชน์ที่ธนาคารกสิกรไทยจัดขึ้น เพื่อมอบให้กับลูกค้าบุคคลพิเศษ The Wisdom เพื่อนำเสนอข้อมูลเชิงลึก ด้านข้อมูลการลงทุน และธุรกิจที่ทันกับสถานการณ์ ให้กับลูกค้า The Wisdom ในจังหวัดนครปฐมและพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งถือเป็นหนึ่งในพื้นที่เศรษฐกิจที่สำคัญ มีทั้งผู้บริหาร ผู้ประกอบการ เจ้าของธุรกิจ และนักลงทุนมากมาย งานสัมมนาในวันนี้ ทางธนาคารได้เรียนเชิญวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญ ทั้งด้านการเงินและการลงทุนของธนาคารกสิกรไทย รวมทั้งมุมมองแนวคิดด้านเศรษฐศาสตร์ จากดร.วรากร สามโกเศศ อธิการบดีมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต เพื่อให้เป็นการสัมมนาที่นำเสนอข้อมูลรอบด้าน ทั้งมุมมองด้านการเงินการลงทุนและการตลาด และยังเป็นโอกาสอันดีที่ลูกค้า The Wisdom จากหลากหลายวงการ ได้พบปะแลกเปลี่ยนข้อมูลความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ ต่อแนวทางการดำเนินธุรกิจ ให้สอดคล้องกับทิศทางเศรษฐกิจไทย
มันปีหน้าจะน่ากลัวแค่ไหนคะอาจารย์คะ
ครับ ครับ คือปีหน้าในเรื่องส่งออกเนี่ยมันจะถูกกระทบจากปีนี้แน่นอนถูกไหมครับเพราะว่าผลมันไม่ได้เกิดขึ้นทันทีเวลาส่งออกไม่ได้ขายของไม่ได้เนี่ยมันก็มีผลกระทบต่อภาคการผลิตที่เกิดขึ้นในประเทศภาคบริการต่างๆแต่ว่ามันก็มีปัจจัยที่เป็นบวกยังไงมันก็ไม่เกิดเงินเฟ้อในประเทศเพราะว่ามันก็ออกไปนอกประเทศหมดแล้วทุกคนก็ยอมรับแค่ลงเว็บไซต์ไม่กี่วันโอ้โหคนญี่ปุ่นทุ่มถล่มทลายเลยต้องการซื้อเกาะนี่เป็นของญี่ปุ่นให้หมดเลย
คือเป็นเงินจากบริจาคจากเอกชนด้วยเหรอคะอาจารย์ค่ะ
เงินภาคเอกชนด้วยนะครับและที่สำคัญคือการเมืองด้วย ญี่ปุ่นจะเลือกตั้งนะครับและเมื่อเห็นกระแสของคนเนี่ย ไปในทิศทางนี้รัฐบาลญี่ปุ่นก็บอกถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับชาตินิยมอย่างนี้เนี่ยปล่อยแพ้เลือกตั้งแน่นอนแต่ว่าตอนนี้โนดาประเทศ 40% แต่ทั้งหมดนี้ 0% หมดเนี่ยค้าขายกันอย่างเสรีนะครับ ก็เกิดความฝันต่อไปบอกว่าเอ๊ะ แอฟตานี่มันเล็กเกินไปทำไมเราไม่ตั้งเป็น
5 นี่ก็เพิ่มขึ้นมาค่ะนะคะเพิ่มขึ้นมาจาก 0.5 ก็มาเป็น 3% นะคะบางท่านอาจจะบอกว่าโห 3% นะคะในร้อยมี 3 นะคะดูเหมือนจะไม่ค่อยเยอะนะคะแต่ก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นการที่เพิ่มอำนาจในการต่อรองมากขึ้นนะคะมีปากมีเสียงมากขึ้นนะคะ
ครับ ในวันนี้นะครับที่จังหวัดนครปฐมนะครับทางธนาคารกสิกรไทยเนี่ยเราจัดงานสัมมนา The Wisdom Wealth Avenue นะครับซึ่งเป็นงานสัมมนาเกี่ยวกับทิศทางเศรษฐกิจไทยนะครับ ในช่วง ไตรมาสสุดท้ายของปีแล้วก็ในปีหน้าว่ามีแนวโน้มยังไง ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ต่อการลงทุนนะครับหรือการทำธุรกิจของ นักธุรกิจที่หรือประชาชนทั่วไปที่อยู่ในจังหวัดนครปฐมจังหวัดราชบุรีนะครับการจัดงานนี้ถือเป็นสิทธิพิเศษของผู้ถือบัตร The Wisdom ของธนาคารนะครับซึ่งบัตร The Wisdom เนี่ยให้สิทธิประโยชน์ต่างๆเนี่ยมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น จะมี เจ้าหน้าที่ซึ่งจะให้คำปรึกษานะครับดูแลโดยเฉพาะนะครับเกี่ยวกับเรื่องการบริหารทรัพย์สินนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังมีบริการสิทธิพิเศษต่างๆมากมายนะครับเรียกได้ว่าเป็นที่สุดของเอกสิทธิ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้บริการ ลาวน์ ของสนามบินทั่วโลกนะครับเวลาท่านเดินทางไปต่างประเทศนะครับหรือว่าการเข้าร่วมในกิจกรรมสัมมนาต่างๆของธนาคารนะฮะซึ่งมีทั้ง กิจกรรมในเชิงของไลฟ์สไตล์กิจกรรมในเชิงของในเรื่องของความรู้ทางด้านการเงินครับ